ไอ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 ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
รบกวน รบกวนรุนแรงไอ้บ้า เอส จี ยังไม่แม่นขนาดนี้เลยฮะ steal แม่น steal ได้ด้วยว่ะ โอ้โหจริงเหรอยิงสดสดแบบเนี้ยนะอุ้ยลงจริงด้วยเว้ยเอาแล้วฮะฮาเซกาวะ ฮาเซกาวะตบได้ยิงสอง stack แม่นยิงสามแต้มก็แม่นฮะจัดไปโอ้โหใช่แล้วแบบเนี้ย buff ฮาเซ มาวะยิงธรรมดาโลกไม่จำแล้วแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไป set rune ฮาเซกาวะก่อนนะครับพี่ว่ามันแอบ buff ฮาเซให้เก่งโคตรๆเท่ากับว่าร่างสองฮาเซกำลังจะมาหรือเปล่าเออเป็นไปได้ไหมอันนี้ก็จะมี buff สามแต้มเนี่ยสองอันนะจะเป็นชะตาไพ่ตาย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นเปลี่ยนทางรับบอล สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังติดเกมรับไว้อยู่นิดนึงนะครับจะเป็นปิดเส้นทางชูตนะครับส่วน rune เล็กจะเป็นสามแต้มบวกสี่สิบห้าคุมเกมบวกสามสิบสามนะครับการรบกวนสี่สิบสามเอาไว้ยิงลูกติดรบกวนแล้วก็แม่นมากฮะ อัตรารบกวน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามแต้มที่ว่าง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังงานสะสม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไปทดแทน สิ่งที่ขาดหายไปเราก็จะมี ulti เกมหนึ่งน่าจะอย่างน้อยสักสอง สองครั้งขึ้นไปเนาะโอเคอ่ะก็ได้ขั้นเก้ากับอีกเจ็ดขั้นนะครับก็บวกอัตราตัดบอล ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นด้วยนะจะมี ulti เร็วขึ้นด้วยระยะบล็อกบวก ศูนย์จุดหก นะครับอันนี้เนาะก็บวกระยะบล็อกเข้าไปอีกระยะบล็อกน่าจะหมายถึงตกใต้แป้นด้วยนะครับเราไปทดสอบกันว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า เอ็ม วี พี ถ้าพลาดขอโทษด้วยนะครับ เหมือนกันครับ เล่นลิงเล่นลิงเออต้องอย่างนี้เนี่ยใครเล่นแบบเล่นลิงหรือว่าเล่นตัวละครที่เราคิดว่าเราไม่มั่นใจฮะหรือว่าวันไหนฟอร์มเราไม่ค่อยดีเนี่ยแบบ The Last One นี่เลยครับพูดเลยฮะผมว่าถ้าพลาดขออภัยด้วยนะหรือว่าวันนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีถ้าถ้าพลาดเนี่ยขอโทษด้วยแบบเนี้ยพี่ว่าดีนะ ดีนะคนประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเขาก็จะให้อภัยฮะก็โอเครู้ฮะว่า ว่าเอ่ออาจจะพลาดบ้างนะยี่ที่ยี่สิบสองของประเทศด้วยนะเนี่ยไม่พลาดแล้วอันนี้น่าจะโหดแต่ว่าบางวันอ่ะฟอร์มมันไม่ดีครับมันก็เหมือนพี่อ่ะบางวันพี่ก็ฟอร์มไม่ดีกด skill ก็แบบไม่รู้จะทำอะไรดีเล่นพลาดบ่อย พี่ครับลงคลิปสอนเล่นลิงหน่อย search เลยฮะคิโยตะ สุดยอดเก้ากระบวนท่าน่าจะเจอแน่นอนน่าจะมีช่องพี่ช่องเดียวที่ที่ตั้งอะไรแบบนี้เนาะ จะบ้าเหรอจะไปเผลอยิงสามรัวๆได้ไงไม่ได้เผลอเราตั้งใจเอ้ยไม่ใช่เราหาโอกาสเล่น อะไรติ่มตำไอ้พวกเนี้ยตลอดเลย อะไรโดนนะเว้ย เอาเรียวตะสองเหรอ ไม่เป็นไรเพื่อน นึกว่าเรียวตะร่างแรก ไม่เป็นไรอย่าสนใจ แล้วพี่ stream พวกนายว่าพี่จะได้ยิงไหม
恐ろしいやつ。
คือพี่ stream แต่พวกนายว่าพี่จะได้ยิงสามอะ ถามไงเนี่ย ลืมไปด้วยว่าเรา stream ด้วยว่ะ เขาก็รู้ดิว่าว่าเราแล้วเราจะยิงสามอะแล้วผมสับโอ้โหเร็วกว่าเยอะฮะจริงฮะ ยิงอะแต่ <laughs> ไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมเลย อะไรล่ะโอ้โหตบไม่ได้นะตบในไม่ถึงเฮ้ยไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมเลยมันยิงลงนะ ขอบายฉันบ้าเลยจริงๆไม่ได้พลาดนะเว้ยตั้งใจลิงอะแกถ้าอีกลูกหนึ่งอะพี่ยิงลงแล้ว เดี๋ยวให้พี่โล่งก่อนพี่จัดเฮ้ยเราลิงคล่องด้วยว่ะของจริงว่ะ มาว่ะโอ้โหแล้วสับสองโดนเต็มมือฮะ ไปฮะลิง ไม่เป็นไรฮะชิวๆรู้รู้ชะตาเลยถ้าถอยแบบเนี้ยถ้าถอยแบบเนี้ยรู้ชะตาเลยไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรอย่าสนใจพวกเราแก่งสุดได้วะไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนท้อเดี๋ยวเพื่อนหาว่าบูลลี่ตบเสียหลักไปดิแล้วฮาเซตบในแล้ววิ่งแซงไปจังหวะนี้ฮะแล้วลิงปาบอลอัดหัวด้วยฮะ <laughs> ผิดอะไรวะ โหลผมผิดอะไรแหละ ผมไม่ได้ผิดอะไรฮะเพื่อนปาบอลอัดหัว พี่เองพี่เองพี่แบกเอง ชิวๆ ปั๊บ ไม่ถึงสามอะ ทำไงดีวะมันมีท่าไหนบ้างที่แบบการันตีไปถึงสามเลยอย่างเงี้ย สวยเออ โอ้โหแม่นได้ไงวะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันลงแน่แต่ไม่ใช่ตอนเนี้ย มี stack อยู่กำลังตั้งใจอยู่ว่าจะไปยิงตรงไหนดีเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันตบพวกนี้มันโหด เออโคตรเฟี้ยวฮะพวกเราแก่งสุดต้องมาจังหวะนี้ เฮ้ย โดนเหลี่ยม
見てやがれ。あんにゃろ。
ไม่เจ็บ อึด สับ โคตรแม่นแต่ไม่ใช่วันนี้ <laughs> มันไม่ถึงสามมาเพื่อนทำไงอะ อะไรวะโดนเนี่ยไอ้นี่ โอ้ย ตำแหน่งไม่ถูกต้อง
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
ตบไม่ได้ด้วย ตบไม่ถึงอะ ใส่รูนตบมาแค่ช่องเดียวได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวหาหาจังหวะก่อนเอ้ยโหเพื่อนบังติดศพอ่าละเมียเตะฮะ ไอ้นี่มันแม่นจังวะ
このゲームは俺が制す。
มุมร้อยแปดสิบเหรอทางขวามือใช่ไหม
パスくれ。
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู นี่เหรอ ลง โอ้ไม่ถึงอ่ะไกลไป
絶対勝つ。
นี่ล่ะ ไม่ใช่เราเพื่อนตบได้โอ้ระวัง steal ฮะ เขารู้ว่าเราจะยิงสามอ่ะ เหมือนเขาเหมือนเขาเห็นเรายิงสามไปแล้วแล้วเขามาเดินตามเราเขาบอกไอ้นี่เลยแปลกๆแล้วมันแปลกๆแล้ว โอ้โห
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。
เฮ้ยเจ็ดติ๊กอะไรยังไม่ได้ยิงเลยเลย ปล่อยบอลสองแต้มก็ถูกแล้วไงดูพี่ดูพี่โอ้ลิงไม่ได้ปลุกพลัง ตัดบอล <laughs> มันรู้จริงด้วยมันจะตบสามแต้มพี่อ่ะ เลี้ยวสามมันจะตบสามแต้มพี่อ่ะรู้จริงด้วยเว้ยนี่ดีแล้วไม่ยิง อ่ะ
容赦するなよ。
ไม่ลงเว้ยลูนผิดปะวะ <laughs> แล้วมันไม่ปิดลิงมันปิดพี่สองคน
屈辱。
เออสวยเฮ้ยก็ดีเหมือนกันเว้ยดึงตัวประกบได้ ดึงตัวประกบได้ ไอตอนซ้อมนี่สองลงหนึ่งสองลงหนึ่งเลยทำไมเล่นจริงมันสามแล้วไม่ลงวะ ระวัง steal มาช็อตเกมพลิก
屈辱。
สองแต้มไปลิงจัดเออสวยดีฮะพวกเราแก่งสุด <laughs> พี่พี่ว่าจบเกมเขาเจ็ดติ๊กพี่แน่เลยวะไม่มันยิงลงตอนซ้อมมันสองลงหนึ่งเลย steal steal โอ้โหเสียดายนะ สิบวินาที วิมันเสียบอะ ตบ
屈辱。
เออพี่
天才。
ชาบูครั้งมันเหลือสามวิใช่ไหมกดหลอกยิงครั้งแรกทำไมรู้ป่ะ เอ่อซาไอ้นี่ เลียวตะตบกดหลอกยิงครั้งที่สองซากุอันติจูนมามารอต่อคิวเว้ยหลอกยิงครั้งที่สามจูนอันติ ให้พี่ยิงก็ไม่ได้ไอ้พวกใจร้าย เห็นบ้าบอกแล้วเขาเขารู้อ่ะเดี๋ยวไปหามุมถอยยิงกับยิงไม่ได้อ่ะ ตบสองก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ถือว่ามีตบคือติดมาหน่อย <laughs> โดนตบก็มันอันติอ่ะ มันอันติอ่ะจะไม่โดนได้ไงวะ ขอโทษด้วยเดี๋ยวรัดวันไปตอนซ้อมมามันยิงแม่นมากเลยอ่ะอันนี้เล่นจริงยิงไปสามลูกมาไม่ลงแต่แต่ได้อยู่แต่แต่ได้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวลองเล่นแบบปกติไหมแบบว่างแล้วค่อยเล่นแล้วก็ เน้นเกมรับให้เพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับจีนสองไปแยกยิงตึงๆเออเออเออใช่ใช่ใช่ พี่ลงไลฟ์ตอนไหนฮะเพิ่งมาเองอย่าเพิ่งไล่เลยเพิ่งมาเองครับเพิ่งมา เพิ่งจะเล่นไปเท่าไหร่สองสามเกมป่ะ เสียโยจัดเต็มไปสองเกมอย่างเอาเลยวันเนี้ย top form จัด แล้วเมื่อไหร่แสน sub ครับใกล้ละใกล้ละขาดอีกนิดเดียวหมื่นขาดอีกขาดอีกแปดหมื่นกว่า ช่วยกันช่วยกันแชร์อาจจะได้มีคนกดให้ครบแสน sub โชว์วิเลตให้กำลังใจเพื่อนหน่อยฮะ <laughs> ไม่เอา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 เดี๋ยวเพื่อนตกใจ เดี๋ยวเพื่อนหัวใจวายฮาเซกาวะดูแววตาผมเอาจริงมากดูแววตาฮาเซฮะเกมนี้น่าจะแบบตึงมาก ฮาเซเอาจริงโหดจัดจริง เซนเตอร์โอ้ยเซนเตอร์เป็น rank ไพ่ตายด้วยฮะไม่แน่ใจฝ่ายตรงข้าม rank อะไรแต่น่าจะใกล้เคียงกันมั้ยเรามีไพ่ตายเขาก็ต้องมีเสร็จแล้วเนี่ยให้เขาแข่งกัน rebound ถ้าเกมนี้ rebound ชนะก็ชนะเลยแค่นั้นอะ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นเซนโดสองกับฟุกุดะเนี่ย อัตราในการเข้าทำหรือว่าเวลาพลาดแล้วเพื่อนเก็บบอลได้จะไม่ค่อยเยอะเท่าลุกว่าใช่ไหมลุกว่า ลุกว่ากับฮาเซจะตึงมากฮะถ้าเรายิงสามเพื่อนมันจะแบบออกเกมเลยปะ <laughs> เฮ้ยสวยโคตรเท่โคตรอันตรายฮะดีฮะ ส่งผิดส่งผิด ปั๊บมาว่ะมันไม่ลงอ่ะมันอะไรอ่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。
แสดงว่ามันบั๊กแค่ในห้องซ้อมนี่อ่ะโดนเนี่ยอุ้ยตบได้ตบได้ตบสูงแปดเมตร อุ้ยเฮ้ยเขารู้ด้วยว่าพี่แบบ ตัวปล่อยบอล มาว่ะ <laughs> กดใจ ยัสมาว่ะกดใจ โอ้ยขอโทษขอโทษโอ้
もっと
โอเคขอโทษเดี๋ยวพี่ไปซ้อนข้างในให้ชักกี้ตบตบม้วนยิงไปเลย
もっと褒めてくれ。
พี่เองพี่ผิดเอง อ่าโล่งเลยอย่างเงี้ยโล่งเลย โล่งเลย โดนได้เว้ยได้เว้ยได้ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยเอาว่ะเอาว่ะแล้วมาว่ะ อือเฮ้ยเมื่อกี้เขาบอกจะตบจังหวะไหนวะลืมดู เขาจะตบตบสองหรือเปล่าวะ หลอกหลอกอ้าวโล่งเลยรบกวนลูก stack โคตรแม่นเลยอ่ะเฮ้ย รูนสามแต้ม stack สองลงหนึ่งยิงโล่งแล้วไม่ยิงแสกลงเลยฮะอันเนี้ยไม่พลาดนะพี่แม่นมาก ตบล่วงฮะแล้วเก็บบอลตึงๆฮะแล้วยิงดิอย่างเงี้ยโอ้โหแม่นลบกูรุนแรงเฮ้ย
嘘。
<laughs> ลบกูรุนแรงฮะของจริงก็แม่นกว่าเอจีลบกูรุนแรงว่าไงใครสน มาเลยโดนด้วย ตบอุ้ยตบถึงด้วยอ่ะแสดงว่าใส่รูนตบไกลแค่ช่องเดียวถึงเลยฮะอันเนี้ยเมื่อกี้เขานอนถ้าไม่นอนนี่ล่วงเลยนะ
面白い。
<laughs> หลอกหลอกต้องมาปิดพี่ยันข้างนอกอ่ะดูดิตามต้องตามแบบยันสามอ่ะ แต่อย่าเพิ่งรายงานอย่าเพิ่งรายงานดูให้จบเกมก่อนอาจจะแม่นแค่ลูกเดียวก็ได้ เต็มมือเลยฮะ เฮ้ยตบใต้แป้นได้ด้วยว่ะ อุ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตบไกลมากอ่ะ ตัดบอลด้วยว่ะปลุกพลังมาเลยตัดบอลได้เอาจัดเอาจัดเอาจัดฮะเอาจัดฮะสามแต้มตึงๆฮะเรียบร้อยฮะช็อตเกมพลิกมาแล้วฮะเมื่อกี้ไม่มี
俺の勝ちだ。
stack นะ
嘘。
อุ้ยล่วงเลยฮะ สวยเขาต้องปิดทั้งลูกว่าปิดทั้งพี่ยันเขตสามเลยนะไม่ธรรมดานะอันนี้ถ้าเล่นดีๆพี่ว่าได้ฮะอันนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
なめんなよ。
steal ระวัง steal ล่วงเลยฮะ เก็บบอลอ้อมด้วย
お前は俺に勝てない。
<laughs> รบกวน รบกวนรุนแรงไอ้บ้า เอส จี ยังไม่แม่นขนาดนี้เลยฮะโอ้โหเกินไปปะวะ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะยิงให้ด้วยเก็บเก็บเก็บแตก
任せてくれ。
test เลยแล้วกันแสงหน้ารัวๆ steal แม่น steal ได้ด้วยว่ะ โอ้โห เฮ้ย ตายแล้วมิสอีมิสอีหนาวอะเจอแบบเนี้ย มิสอีบอกโอ้โห ผมเป็น small เอ้ยผมเป็น เอส จี shooting guard ผมยังทำไม่ได้เลยฮะ
甘いな。
สุดจัดเลยฮะอันเนี้ยมัน bug หรือเปล่า พี่ว่ามันไม่น่าจะ bug แต่มัน buff buff เกินไปฮะ buff แบบว่าสุดเกินอ่ะเฮ้ยเอ้ยจะแน่อะตแน่ แน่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 อุ้ยอะไรเนี่ย steal เฉยเลย ขอโทษนะ ฉันต้องเริ่มจริงจังกับเกมแล้ว แม่นมากอ่ะแม่นมากอันนี้แม่นมากอ่ะ เกินไป สวยฮะเออก็ดีเว้ยเล่นคู่กับลูคว่าร่างสองเนี่ยก็ลูคว่าก็ต้องปิดตบใต้แป้นด้วยตบนอกด้วยฮะฮาเซก็ต้องปิดด้วยมันมันยิงสามแม่น
勝負してやるよ。うん。
บางครั้งแค่รบกวนไม่พอต้องแบบว่าต้องตบอ่ะ
もっと褒めてくれ。
<laughs> อุ้ยวิลเลียมอ่ะ เต็มมือเลยฮะ
任せてくれ。
ตบนอกตบในตบไกลแปดเมตร เก็บ stack เก็บ stack
俺にパスだ。
อุ้ยโหไม่ถึงสามอ่ะดิเนี่ยยิงสองก็แม่นอ่ะยิงสองแม่นยิงสามแม่นยิงลูก stack แม่นด้วยนะทั้งสองและสามนะครับเฮ้ย rune ดีว่ะใช้ได้ใช้ได้พี่ว่า rune นี้แหละ ulti ได้ด้วยเมื่อกี้ ulti ไปสองรอบแล้วอันนี้ยืนใกล้ไปฮะยืนใกล้ไปตบไม่ได้ ตบฮะล่วงแล้วแว่นแตกใต้แป้นเราตบโหดด้วยประเด็น ตบไม่ถึง ถ้าเป็นฮาเซปกติน่าจะตบถึงไหม
面白い。
เมื่อกี้ตบไม่ถึง ชูดไม่ลงไม่ลง
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่มี stack มั้งไม่ได้นับ steal เรียบร้อยฮะเสร็จแล้ว
俺にパスだ。
stack สองโอเคแตก ขอโทษนะ
俺が海南のリバウンダーだ。
โอ้เทคไปดังแบบสุดตัว หมดเวลาละไหนลองยิงชักกี้เราขออีกลูกขออีกลูก
俺にパスだ。
楽があるか。
เออ หวายไม่ลงไม่ยอมใช้รูนสามไง
俺が海南のリバウンダーだ。
เอาทำแบบพี่ดิพี่รูนสามอย่างตึง steal เร็วเร็วยิงเร็วเร็ว ตำแหน่งไม่ถูกต้อง
俺にパスだ。
โอ้โห ปวดปวดเกิน แม่นมากนะอันเนี้ยแม่นทั้งสองและสามอะประเด็นคือยิงสองแต้มโล่งๆแล้วลง stack สองแต้มก็ถือว่าแม่นเลยนะอันนี้ยิงสามได้ด้วยฮะ แถม ulti มาเร็วด้วยนะ rune เนี้ยพี่ว่า rune นี้แหละ rune นี้แหละตบได้ด้วยนะเอ่อ rune นี้ตบแบบตบแบบ small ปกติที่ไม่ที่ไม่นับเป็นฮาเซอ่ะพี่ว่าระยะตบน่าจะใกล้กันถ้าพี่ลงคลิปไปจะโดนด่าว่าไอฮาเซยิงสามแล้วเขาไปเอาไปเล่นกันอะไรเงี้ยพวกนายว่าจะมีคนแบบมาแบบนี้ป่ะแบบ ก็เนี่ยพี่ตั้มลงฮาเซยิงสามอ่ะแล้วเพื่อนเอาไปเล่นคนอื่นเล่นแล้วไม่ดีอ่ะแต่พี่ผิด พวกเอาเอาความคิดเห็นพวกนายอ่ะถ้าพี่ลงฮาเซยิงสามแม่นแล้วพี่เล่นได้แบบนั้นอ่ะแล้วคนอื่นเอาไปเล่นตามอ่ะแล้วมันเล่นมันเล่นมั่วหรือว่ามันเล่นไม่ดีอ่ะมันใช่ความผิดพี่ไหมเอาความคิดเห็นพวกนายอ่ะพวกนายว่าใช่ป่ะความผิดพี่แต่ถ้าเป็นความคิดเห็นพี่อ่ะถ้าพี่ไปเลียนแบบคนอื่นมาแล้วพี่เล่นไม่ดีอ่ะแล้วพี่ไปโทษไอ้คนที่มันมันมันเล่นให้พี่ดูแล้วพี่ไปเลียนแบบมันมาพี่ไม่เคยคิดแบบนี้นะพี่ก็ต้องโทษตัวพี่เองว่าพี่เล่นไม่ดีพี่เล่นพลาดเองเนี่ยก็พี่ตามฮาเซยิงสามมาถามจริงถ้ามีคำพูดแบบนี้ออกมาพี่ถามแค่เนี้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่พี่เล่นได้แล้วนายเล่นไม่ได้แล้วพี่ผิดตรงไหน พี่ผิดป่ะพวกนายว่าพี่ผิดป่ะพี่ข้องใจอะพี่อยากรู้เฉยๆไม่ได้ว่าอะไรแค่กดฮาเซมาเขาก็พร้อมซัดแล้วฮะ อ๋อเออใช่ตอนนี้มีดราม่าเลยนะฮาเซตบไม่ได้มั้ย ผู้บุกเบิก ไม่มันมีฮาเซตบไม่ได้ว่าดราม่ากันอะใช่ไหม แต่พี่ว่ามันมันมันได้มันเล่นได้อะถ้าบอกมันยิงสองแล้วยิงสามแล้วมันแม่นกว่า เอส จี หลายๆตัวด้วยนะแม่นกว่าจินล่างสองนะจริงๆแล้วอะฮาเซอะมันสามลงหนึ่งป่ะห่วยห่วยนี่คือสามลงหนึ่งนะฮาเซ เขาชื่อมาโยนไม่ต้องห่วงฮะเพื่อนกัน <laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน
任せてくれ。
อ่า ฮาเซกวะ ใช่พี่เล่นปกติเลยโล่งก็ค่อยยิงคิดว่ายิงแล้วมันมันมีโอกาสเอ่อทำเกมได้พี่ก็จะเล่นฮะหรือไม่ก็เพื่อนเล่นไม่ได้พี่ก็จะสแปมยิงแสกหน้าอะไรเงี้ยเพราะมันแม่นไงพี่พี่ก็คิดแบบนั้นพี่ไม่ได้แบบตั้งใจผมปักปักธงเลยว่าจะมายิงแต่สามไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็คือเล่นตามเกมไปเรื่อยๆมีโอกาสก็ยิงตบไม่โดนก็ไปหาทางอื่นนะไปสามแต้มแทนพี่ว่ามันแม่นกว่า เอส จี อีกนะอันเนี้ย แม่นกว่าอีกนะ สอง ซี ของแท้ไปตรงข้ามสอง ซี <laughs> เออไปตรงข้ามของของสอง ซี ของจริงวะ แล้วไม่ไม่เอาตัวอื่นมาอ๋อมันกลัวนี่ไงฮาเซตกโดนด้วยผมตั้งสองคนนะเซนโดฮาเซจินร่างแรกด้วยเหรอปลุกพลังแค่สองบอกเลยว่าเจ็บหนักให้สกรีนด้วย จีราดิโนบอกโดนโพธนาแน่นอนนะ แม่นกว่าโคงเลสจริงๆครับจริงมันแม่นกว่าโคงเลสแล้วมันตบได้ดีกว่าโคงเลสมีอันติบล็อกไกลด้วยพี่ว่ามันอะไรอะไร อะไรก่อน เดี๋ยวดูพี่ยิงแม่นกว่าจีนอีก แต่มันมาปิดสามอ่ะ เออเฟี้ยวอ่ะ
面白い。
แล้วมันช่วยเพื่อนได้จริงๆนะครับอย่างเงี้ยเขาต้องมาปิดฮาเซด้วยเพราะพี่แม่นมากแถมมีสามแต้มด้วยอุ้ยไม่โดนอ่ะ ล่วงฮะดูดิตบไกลแปดเมตรขนาดเนี้ย
ナイスアシスト。
ส่งผิด ส่งผิดอ่ะ <laughs> เห็นปะอย่างเงี้ยเขารู้ว่าเราจะยิงสามใช่ปะมันเหลี่ยมยิงสองได้ด้วยนะเว้ยดูดิ คือเราหลอกจะยิงสามแต่ยิงสองอะ เต็มมือเลยฮะดูดิตบข้างหลังก็ได้เอาจัด โอ้เฟี้ยวจ้า อะไรนะฮะโอ้โหตบไม่ถึงว่ะเฮ้ยหลบได้ <laughs> เฮ้ยกูโดนหลบ เฮ้ยตะกู ยิงทำไมอ่ะไม่ <laughs> ไอ้บ้าไอ้ยิงทำไมอ่ะ โอ้โหไม่ได้ตบอ่ะเออไม่ลง
リバウンド桜木。
หลบหลังก่อนแล้วให้ซากุส่งเลย <laughs> เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมไปเออโอ้โหแล้วทิปอินไกลแปดเมตร
面白い。
ใครใครเล่นฮาเซมต้องเน้นเกมรับเปล่า เกมรับต้องดีนิดนึงเนาะ อย่างน้อยก็ควรจะอันติอ่าตบโดนสักสองลูกในเกมหนึ่งอ่ะอย่างน้อยเนาะแต่ถ้าบางครั้งไม่มีโอกาสตบเลยก็อันนี้ก็เข้าใจนะแบบไม่รู้จะใช้อันติตบใครอะไรเงี้ยตัวละครที่เราไปปิดมันไม่เอื้ออำนวย
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
อันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่ถ้าแบบตัวละครที่มันชูรัวๆแล้วเรา แล้วเราอย่างเงี้ยตบไม่โดนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเป็นความผิดฮาเซนะเล่นให้ดูว่าผิดยังไง แต่ว่าพายฉันพลาดเอง สวยฮะ จินปิดดีนะมันรอปิดพี่ เออถ้ามี skill จินยิงสามจินตกงาน เอส จี ตกงานหมดฮะแม่นขนาดนี้อุ้ย โดนหลอก มาว่ะ หัวใจ <laughs> แม่นลงเป็นลงฮะของจริงฮะ เอส จี ที่แท้ทรูก็คือฮาเซกาวะอย่างเงี้ยล่ะ เฮ้ย ฉันต้องเริ่มจริงจังกับเกมแล้วโอเคเดี๋ยวตบให้ตบให้ เดี๋ยวตบให้เพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้วผมส่งเลยฮะโอ้โหเฟี้ยวจัดพวกเราแกร่งสุดต้องมาแล้วเล่นเข้าขากันขนาดเนี้ย <laughs> ปากแจ๋วรู้ได้ไงพี่อาจจะแบบไอ้นี่ก็ได้ลองให้เขาดูไงก็ไอ้นี่ เนี่ย คนจะเดินเตะตัดล่างตลอดเลย เออตบพลาดก็ได้ แต่จังหวะมันมาไงทำไมอ่ะ ส่งส่ง
天才！このゲームは
โอ้ยเท่จ้าซากุ
俺が制す。
จังหวะมันมาให้พูดพอดีไงปากแจ๋วที่นี่เหลี่ยมตลอด เต็มมือเลยฮะหวดร่วงเลยฮะ ลงไปนอนกองกับพื้น
はっ、
สวย
来い。
อย่าอย่าเดินผ่านหน้าบ้านพี่ด้วยโดนพี่แน่ โอ้โหแล้วตบร่วงฮะ มาว่ะอุ้ยลงไม่ลงตายละ
俺が階段のリバウンダーだ。
รูนปลอม ตบ
任せてくれ。
โอ้โหซากุย่างมา เฮ้ย
俺が階段のリバウンダーだ。
ลูกต่อไปการันตีลง ตบล่วงเลยฮะ ลองขึ้นสนามได้ได้ไหมวะ ไม่ลงอะไม่ถึง ไม่มีสแต็กขึ้นสนาม อันตีมาไม่ทันไม่มีสแต็กขึ้นสนาม
よし、乗ってきたぞ。
ไม่มีไม่มีก็คือยิงแม่นจริงแต่ว่าไม่ถึงกับ เอส จี แบบมีสแต็กขึ้นสนามอะไรไม่มีฮะ แต่ลูกลูกต่อไปเนี่ยพี่อ่ะยิงสามแต้มปกติอ่ะการันตีลงนะอันเนี้ย แสกหน้าลงรบกวนรุนแรงโคตรๆยังลงเลยฮะ เพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้ว แล้วมันยืนมายืนกันหมดเลยมันสกรีนไม่ได้อะมันเออโดนเอ้าไม่มีอ่ะไม่ลงเว้ย
リバウンド桜木。
เมื่อกี้ไม่ลงแสดงว่าไปปาขึ้นสนามมันมันมันลด stack เราลงไปแน่เลย ลดอัตราความยิงแม่นลงไปอ่ะเอาฮะ
待ちくたびれましたよ。
เต็มมือเลยฮะเก๊กด้วยดูพี่ตบหกเก๊กเลยฮะหันหลังให้
任せてくれ。俺に勝てない。
อย่างเท่เลย ตบได้ยิงสาม เป็นทั้ง เอส จี
絶対か。
แล้วก็สมอลในตัวฮะแถมเดี๋ยวรูตัดบอลด้วยรูคุมเกมยังไม่ตัดบอลเดี๋ยวรอตัดก่อนได้ครบทุกอย่าง
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
เออถ้าเป็นการ์ดเกมไปก๊อปก๊อปแชมป์มาแล้วแพ้รัวๆก๊อป
お前は俺に勝てない。
deck แชมป์มาแล้วแพ้รัวโทษใครฮะ ใช่ไหมถูกต้องฮะอันเนี้ยก็คือก๊อปคนอื่นไปแล้วเล่นไม่ได้เองอย่าโทษคนอื่นฮะคนอื่นเขาเล่นได้ฮะ ต้องโทษตัวนายเองที่นายเล่นไม่ได้เอง <laughs> เหลี่ยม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 ฮะ
リバウンド桜木
ลุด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 เพื่อนลุดโอ้ย
天才。
นี่ไงล่ะยืนหล่อยืนหล่อลุดลุดโอ้โหแล้วโคตรเท่หลบได้
お前は俺に勝てない。
แม่นปะ แม่นมากอะ stack สามแต้มนี่โคตรแม่นเลย ปกติ เอส ซี ยิงเอ่อพวกจินร่างสองเนี่ย เวลามันยิงเนี่ยมันจะมีโอกาสแบบห้าลงหนึ่ง หกลงหนึ่ง ที่ยังไม่เห็นฮาเซมันหกลงหนึ่งนะ เต็มที่เท่าไหร่สามลูกปะลงแล้วอะโคตรแม่นเลยฮะแม่นมากฮะเนี้ยโกงอะ มันน่าจะ buff buff แบบ แอบ buff แล้วไม่บอกเราอะ ของจริงนะนี่ของจริงฮะ ตบได้ยิงสามได้ยิงสองยิงสองแม่นด้วยนะ ยิงโล่ก็ลงฮะ ยิงรูนสามแต้มยิงสองแต้มโล่งลงแสกหน้าลงฮะแสกหน้า stack ก็ใกล้เคียงกับอันเดิมเนาะตบไปเจ็ดด้วยนะเกมเนี้ยทำสิบเอ็ดคะแนนนะครับ ก็ใครเอาไปเล่นเนี่ยแล้วเล่นไม่ดีอย่าโทษพี่นะ เพราะว่าจริงๆตัวละครมันนะสามารถเล่นได้ดึงตัวประกบได้ทำแต้มบ้าง ถ้าใช้ rune แบบพี่เนี่ย มันสามารถยิงสามได้ด้วยนะครับ เมื่อเล่น comp ไอโซหรือว่าเขาไม่สนใจตัวละครนายเลย เขาไปปิดนายแบบห่างๆโคตรๆนะนายไปยืนรอบอลสามแต้มแล้วยิงได้เลยนะครับ อันนี้แม่นมากฮะแม่นกว่าจินร่างสอง หรือไม่ก็ใกล้เคียงกันแต่ลูก stack แม่นกว่าจินร่างสองแน่นอนไอ้ลูกโล่งเนี่ยพี่ว่าน่าจะน่าจะแม่นน้อยกว่าจินนิดนึงแต่ว่าลูก stack หรือว่าลูกยิงแสกหน้าเนี่ยแม่นแม่นกว่าจินร่างสองแน่นอนนะอันเนี้ย ได้ปะพวกนายได้ปะพี่ว่าเล่นได้เชื่อพี่ดิเล่นได้ฮาเซอ่ะตบได้ด้วยดูดิบล็อกหนึ่งบล็อกเจ็ดบล็อกศูนย์บล็อกสามอัตราในการเฉลี่ยบล็อกก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะใช้ rune เอ่อสามแต้มด้วยนะครับ rune สามแต้มพลังงานนะอันเนี้ยแถม ulti เกมหนึ่งอ่ะมีพลังงานสองครั้งทุกทุกเกมเลยนะเนี่ย ulti สองครั้งขั้นต่ำอ่ะทุกเกมเลยฮะคือเอ่อพลังงานสะสม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปทำ rune ตันเลยดีกว่าพูดแล้วขึ้นได้อยู่ถ้วยทองเหรอ ไอ้บ้าถ้วยทองฮาเซเขาเล่นกันไม่ได้ตัวละครใช้ทักษะ ได้พี่ได้โดน report
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel